เคยผ่าท้องไปแล้ว แต่มีอาการปวดท้องอยู่บ่อยๆ แบบนี้เป็นลำไส้อุดตัน หรือว่าลำไส้แปรปรวนกันแน่ เคสแบบนี้มาหาหมอบ่อยเลยค่ะ วันนี้มีคนไข้คนหนึ่งเคยผ่าตัดตัวรวมทั้งหมดไปเจ็ดรอบค่ะ เริ่มแรกจากคลอดลูกไปสองคน และหลังจากการคลอดลูกก็มีตกเลือดเป็นจำนวนมากค่ะ คุณหมอเขาก็เลยทำการตัดมดลูกไปเลย อันเนี้ยเป็นเรื่องเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะคะ แล้วเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเขาก็มีอาการปวดท้องมากค่ะ แบบปวดมากไม่ถ่ายไม่ผายลมเลย ไปที่โรงพยาบาลเขารักษาแบบใส่สายจมูกค่ะ เข้าไปดูดลมในท้องเพื่อให้ลำไส้หายอุดตัน แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ คนไข้เขาก็เลยได้รับการผ่าตัดไปอีกรอบนึง เป็นการผ่าตัดหน้าท้อง เป็นการคลายจุดที่พังผืดรัดลำไส้ค่ะ พอหลังจากนั้นก็สามารถกินได้ถ่ายได้ปกติ แต่ว่ามีอาการรบกวนชีวิตมาตลอดก็คือ มีอาการปวดท้องบีบๆเป็นๆหายๆเขาก็เลยสงสัยว่าคุณหมอทางนู้นเขาผ่าผิดหรือเปล่า จริงๆมีนิ่วในถุงน้ำดี แล้วเป็นที่นิ่วตัวนี้แล้วไม่ได้เอาออกหรือเปล่า หมอก็เลยลองทบทวนประวัติดูค่ะ ปรากฏว่าเจ้านิ่วเม็ดนี้เป็นนิ่วเล็กๆเองค่ะ แล้วก็ไม่มีอาการอักเสบของถุงน้ำดีด้วย แต่ว่าวันนี้ปวดท้องมาก หมอก็เลยจับเอ็กซเรย์ดูค่ะ ปรากฏว่ามันไม่พบว่าลำไส้มีการอุดตันอะไรเลย แบบนี้หมอจะไม่ไปโทษว่าอันนี้เป็นลำไส้แปรปรวนค่ะ เพราะว่าการผ่าหน้าท้องหลายๆครั้งมันจะทำให้ลำไส้มีพังผืดเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาผ่าท้องทุกครั้งเมื่อเวลาที่ลำไส้สัมผัสอากาศ มันจะทำให้เกิดพังผืดได้ค่ะ ยิ่งผ่าเยอะผ่านานหรือผ่าฉุกเฉิน แบบนี้ก็จะเกิดได้มากขึ้น รอดจากการผ่าท้องช่วยชีวิตแล้ว ส่วนที่เหลือมันก็เป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้ค่ะ อันนี้หมออาจจะต้องบอกว่าต้องทำใจอยู่กับมัน แล้วก็ปรับพฤติกรรมการกินค่ะ เพื่อไม่ให้มันอุดตันมากๆจนต้องไปผ่าตัดแบบเดิมอีก ถ้าเป็นพังผืดจากการผ่าหลายๆครั้งแล้วปวดท้อง ที่ควรทำก็คือไม่ควรกินอาหารมื้อใหญ่มากเกินไปค่ะ ควรแบ่งเป็นมื้อเล็กๆๆๆหลายๆมื้อ และอาหารที่ทานก็ไม่ควรจะเป็นกากใยเยอะมากจนทำให้อุดตันง่าย อย่างเช่นผักคะน้าผักใบเขียวหรืออาหารแข็งๆเนื้อที่มันย่อยยากๆ ก็ให้เลือกเป็นอาหารอ่อนที่มันย่อยง่ายค่ะ อย่างเช่นข้าวต้มไข่เจียวหรือพวกขนมปังน้ำผลไม้ อย่ากินบุฟเฟ่ต์มื้อใหญ่ และถ้ามีนิ่วในถุงน้ำดีด้วยเนี่ยก็ยิ่งไม่ควรทานอาหารมันๆเลยค่ะ ต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยๆ ส่วนยาที่ช่วยได้ก็จะเป็นยาตามอาการค่ะ อย่างเช่น ยาลดการปวดเกร็งในช่องท้อง ยาขับลม ยาช่วยย่อย อะไรแบบนี้ก็ช่วยได้ค่ะ อย่าให้มันตันจนกลับมาผ่าซ้ำนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ